ความสำเร็จและเคมีที่ลงตัวอย่างคาดไม่ถึงของหลี่อวิ๋นรุ่ยกับเมิ่งจื่ออี้ที่มารับบทพระเอกนางเอกคู่กันในซีรีส์เรื่องบุปผาเหนือลิขิตที่ออนแอร์ไปเมื่อปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ได้ส่งให้ทั้งคู่กลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงจีน และได้ถูกแฟนคลับจีนตั้งฉายาให้ว่าหวินเชียนเมิ่งเร่า หลังจากนั้นก็หวังว่าทั้งสองจะมีโอกาสได้มารับบทพระเอกนางเอกคู่กันอีกครั้งครับ ล่าสุดครับ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมานี้ แฟนคลับของทั้งคู่ก็ได้เฮกันแล้วครับ เมื่อทางผู้สร้างซีรีส์เรื่องซ่างกงจู่หรือ Tigers Sniff the Rose ได้เปิดเผยว่าทั้งสองได้ถูกเลือกให้มารับบทพระเอกนางเอกคู่กันอีกครั้งในเรื่องนี้ครับ จากนั้นในวันที่ 31 สิงหาคม ทางผู้สร้างก็ได้มีการทำพิธีเปิดกล้องถ่ายทำเปิดตัวนักแสดงหลักอย่างเป็นทางการขึ้นที่โรงถ่ายเหิงเตี้ยน พร้อมกับเผยแพร่ภาพคาแรคเตอร์ตัวละครลงในเวยปัว Official ของเรื่องนี้ไปพร้อมกันด้วยครับ สำหรับซีรีส์เรื่องซ่างกงจู่หรือ Tigers Sniff the Rose นั้น ก็ดัดแปลงจากบทประพันธ์เรื่องเดียวกันนี้ของนักประพันธ์หญิงอีเหรินขุยขุย ที่เผยแพร่ลงในเว็บออนไลน์จิ้นเจียงเหวินเสวียเฉิง หรือบ้านวรรณกรรมจิ้นเจียงนั่นเองครับ เนื้อเรื่องนั้นก็จะพาเราไปในยุคราชวงศ์ถัง เรื่องราวของมู่หวานเหยา องค์หญิงแห่งตันหยาง ที่ได้รับคำสั่งให้เดินทางออกจากเมืองฉางอันไปยังเขตหลิงหนาน เพื่อทำการสวดมนต์ภาวนาให้กับมารดาผู้ล่วงลับ แล้วในระหว่างเดินทางกลับช่วงที่อยู่บนภูเขานั้นนะครับ รถม้าก็ดันมาเพลาหักทำให้ต้องหาที่พักเพื่อซ่อมรถม้า ก็เลยทำให้เธอได้พบกับเหยียนซ่าง หรือเหยียนสือเซิง บัณฑิตหนุ่มที่กำลังเดินทางกลับมาจากสำนักศึกษาครับ แล้วในช่วงเวลาไม่นานนัก ทั้งคู่ต่างก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน ในเวลาต่อมาด้วยความช่วยเหลือขององค์หญิงมู่หวานเหยา เหยียนซ่างก็ได้เดินทางเข้าสู่เมืองฉางอัน และใช้ความสามารถของตนเองสอบเข้าไปเป็นขุนนางในราชสำนักได้สำเร็จครับ แล้วก็ค่อยๆไต่เต้าจากขุนนางตัวเล็กๆ จนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่วฉางอัน และแน่นอนครับว่าความโดดเด่นเช่นนี้ของเขาก็สร้างความอิจฉาริษยา สร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าขุนนางกังฉินทั้งหลายเป็นอย่างมาก จึงหาทางกำจัดเขาไปให้พ้นจากราชสำนัก ด้วยการไปสมคบคิดกับศัตรูต่างเมือง โดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของชาวบ้าน องค์หญิงมู่หว่านเหยากับเหยียนซ่าง จึงร่วมใจกันหาวิธีรับมือแล้วก็กำจัดเหล่าขุนนางกังฉินผู้ทรยศในราชสำนัก และศัตรูต่างเมืองให้แพ้พ่ายไปครับ ซีรีส์เป็นการสร้างร่วมกันระหว่าง Tencent Video กับซินลี่เตียนซื่อหรือ New Classics Media ของโปรดิวเซอร์หญิงเจิงจงลี่ครับ ในเบื้องต้นกำหนดความยาวเอาไว้ที่ 40 ตอน และวางแผนปล่อยสตรีมมิ่งเอาไว้ปีหน้า ในส่วนของผู้กำกับการแสดงนั้นก็ได้ฉินเจินผู้กำกับการแสดงหญิงที่เคยสร้างชื่อมาแล้วจากห้วงคำหนึ่งดวงใจนิรันดร์ชายากำมะลอและทะยานสู่ฝันมาทำหน้าที่นี้ครับ ส่วนผู้เขียนบทนั้นก็ได้เหอฝาง นักเขียนบทหญิงที่เคยเขียนบทให้กับซีรีส์ฮัวจื่อ บุปผากลางไพรจันทราอัสดง และทัสกี้หน้าโง่กับอาจารย์เหมียวขาวของเขามาเป็นผู้เขียนบทครับ ส่วนนักแสดงสมทบหลักๆนั้นก็มีเพิ่มเติมดังนี้ครับ อู่ฮั่นคุน รับบทหยางซื่อ เฉียนอีหลุน รับบทหลิวเหวินจี หลี่เซี่ยวเฉียน รับบทเหวยซู่ หวีอายเหลย รับบทหวีเฉิงอัน อูซิ่งเอ๋อนักแสดงชาวฮ่องกง รับบทมู่หนิงสวง เซินเจียอี้รับบทซุนหวา และปายปิงเขอรับบทพระสนมเจ้า การร่วมงานกันอีกครั้งระหว่างหลี่อวิ๋นรุ่ยกับเมิ่งจื่ออี้ในซีรีส์เรื่องนี้ นอกจากจะสร้างความดีใจให้กับแฟนคลับคู่จิ้นหวินเชียนเมิ่งเร่าแล้ว อีกด้านหนึ่งครับ ทั้งคู่แล้วก็ตัวซีรีส์ยังต้องเผชิญกับความคาดหวังในความสำเร็จ และบททดสอบหลายอย่างด้วยกันครับ ซึ่งทางนักวิจารณ์ของจีนก็ได้ออกมาวิจารณ์อยู่หลายเรื่องด้วยกันครับ แต่ว่าที่ผมชอบมากที่สุดมีอยู่เรื่องหนึ่งครับ เขาบอกว่านิยายต้นฉบับของเรื่องนี้นั้น มีตรรกะทางการเมืองที่อ่อนแล้วก็ไม่ค่อยจะมีเหตุผลเอามากๆ ถ้าหากว่าคนเขียนบทไม่พัฒนาจุดอ่อนตรงนี้จากต้นฉบับ แล้วก็หวังพึ่งพาความนิยมของนักแสดงแล้วก็พลังคู่จิ้นแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยก็ย่อมยากที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาวครับ ซึ่งตรงนี้ผมเห็นด้วยเอามากๆครับ เพราะว่าที่ผ่านมามีซีรีส์หลายเรื่องที่ได้นักแสดงดังๆ คู่จิ้นดัง ๆ มาแสดง แต่ว่าเขียนบทออกมาอ่อนมากๆ จนไม่อาจดูไปจนจบเรื่องได้ และต้องเทไปในที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับ ผมว่าบทคือหัวใจของซีรีส์จริง ๆ ครับ EP นี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้ว สวัสดีครับ